ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยโอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโต๊ะเหมือนเดิมนะครับผมคลิปที่แล้วอ่ะที่พี่แบบว่าช่วยพี่หวานแปลงร่างเป็นเต่านะครับก็ได้รับผลตอบรับดีมากทุกคนคือแบบคนคอมเมนต์เยอะมากกดไลค์เยอะมากพี่แบบขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะทุกคนโหคือแบบว่าวิวพี่ตกแบบมาหลายคลิปมากทุกคนแล้วก็คลิปนี้มันมาขึ้นนะครับพี่แบบโหขอบคุณครับทุกคนโหไม่รู้จะขอบคุณไงคือแบบดีใจครับที่แบบวิวกลับมาขึ้นนะครับผมก็นะครับวันนี้นะครับคือมีเด็กขอมาว่าพี่แกล้งพี่หวานนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแกล้งแฟนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแปลงร่างเป็นเขาเรียกว่า สัตว์ประหลาดของเทเวอร์เดสันทุกคนนะมันตัวใหญ่มากทุกคนตัวเนี้ยก็คือ DAY17 นะทุกคนเห็นไหมรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวที่แบบเป็นแม่ของหนอนใต้สะพานปะอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช่หรือเปล่าถ้าพูดผิดขออภัยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเสกหนอนใต้สะพานในคลิปด้วยนะครับผมนะครับผมโอเคก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพี่น้ำหวานนะทุกคนนะนี่พี่หวานก็อยู่ในเซิร์ฟทุกคนนะก็พี่ขอสักแบบ 5,000 ไลค์ได้ไหมทุกคนนะอยากพี่แกล้งโดนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับก็ไม่ได้แกล้งแบบนานมากๆนะทุกคนนะก็โอเคถ้าพร้อมแล้วดูคลิปกันเลยนะครับผมไปกันใช่ทุกคนคือผมคิดว่านะครับเดี๋ยวผมใช้ไอเทมใหม่ด้วยนะทุกคนก็คือไอเทม debug นะครับก็คือไอเทมเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับรีโมทอะรีโมทแบบเป็นรีโมทที่โหดมากทุกคนมาเดี๋ยวพี่ทำมาให้ดูนะครับนี่ครับถ้ากดตรงนี้นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าปรับกลางวันกลางคืนนะครับส่วนนี้ก็ปรับ game mode นะครับ Survival Creative นะครับอันนี้ก็เป็นเคลียร์ของในตัวนะครับแล้วก็มีเคลียร์เอฟเฟกต์นะทุกคนนะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นระเบิดตัวเองนะครับ ว้าวนี่ครับเดี๋ยวพี่ใช้เจ้าเนี่ยระเบิดนะครับระเบิดที่แบบน้ำหวานอยู่นะครับแล้วก็ให้พี่น้ำหวานตายทุกคนเฮ้ยทุกคนคิดว่าไงวะน่าจะสนุกทุกคนนะแล้วก็นี่คือคิวแบบคิวหมดทุกคนนะครับในเซิร์ฟนะแล้วนี่ก็คือโหคำรามเสียงนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปดีกว่าโอเคไปดูกันเลยนะครับไปกัน ตอนนี้นะครับพี่น้ำหวานอยู่บน
โอเคต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาเบิ่งคลิปนี่เนาะตอนนี้อยู่ในเกม
ภูเขา
Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงกับช่อง 4GaNZe เองเนาะยาฮูก็คือมื้อนี้เนาะเฮาสิมาเอาชีวิตรอดใน
ยาโฮ
map ของสัตว์ประหลาดคุณเทเวอร์นั่นเองเนาะบ่ว่าจะเป็นหนอนใต้สะพาน Costume Man หรือว่าพวก Country Road อหย่างซี้เนาะแล้วก็เอ้ยโอ๊ยเอ้ยเดี๋ยวๆๆคือมันแผงฤทธิ์ไว้หั่นล่ะ
<laughs>
อุ้ยทำไมแผงฤทธิ์เร็วขนาดนี้ยังพูดไม่เสร็จเลย อะไรนะ
วิ่งหนีไปดี
<chuckles> เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วอ๋อแล้วก็พวกสัตว์ประหลาดต่างๆนานานะคะมีเยอะแยะเลย แล้วก็วันนี้มาคนเดียวเช่นเคยนะคะ คือหวานรู้สึกเศร้ามากเลยอะทุกคน คือหวานทำคลิปไปแล้วแบบวิวตกอะ คือทุกคนหายไปไหนกันหมด หรือว่าคลิปหวานน่าเบื่อเหรอคะ
เราจะเสกหนอนใต้สะพานนะครับ หนอนใต้สะพานนี่ไง
เฮ้ยถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกหวานได้นะจะตำหนิหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าแบบว่า
เดี๋ยวไม่เห็นเหรอ
อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะ คือหวานไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วอะก็นั่นแหละทุกคนมันก็รู้สึกเศร้าๆเศร้าๆอยู่นิดนึงก็ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่
เดี๋ยวนะไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอ
เราขึ้นที่สูงๆเผื่อจะได้เห็นทางกันดีกว่า ขึ้นยังไงวะเนี่ย
อ๋อคือถ้า
ช่วงนี้ก็เปิดคลิปที่สูงๆกลัวทุกคนไม่เห็น
มุมมองนี้ไม่เห็น
<chuckles> เอ้ย อุ้ย มันหนอนใต้สะพานใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แย่แล้วแย่แล้วมีเอ้ยจะเอาแอปเปิลโอ้แล้วมีหนอนใต้สะพาน2ตัวเนี่ยนะพระเจ้าอะไรวะเนี่ย
วิ่งหนีไปดีวิ่งหนีไปดี
โอ้แล้วเมื่อกี้อะไรมาแผงฤทธิ์เนาะมาตีตุบตับตุบตับหรือว่ามันจะเป็นเอฟเฟกต์จากหนอนใต้สะพานตีเราแล้วเราเน็ตช้าวะ
เราจะส่งเสียงคำรามนะครับ
เอาไงดีโอ้โห
ส่งเสียงคำราม
โอ้โหตัวเบอร์เริ่มเทิมเนี่ย ตอนนี้เราเจอได้เสียงอะไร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  เสียงหนอนใต้สะพานเหรอ
เออ
แต่มันไม่ได้ร้องงี้นี่ ก็คือตอนนี้เราเจอหนอนใต้สะพานแล้วต่อไปเราจะเจอตัวอะไรอ่ะขออย่าเจอตัวน่ากลัวน่ากลัวก็พอแหละเออ
โอเค
เรามาหาแอปเปิลกันดีกว่าเพราะเราไม่มีอาหาร
กับดัก
ไม่งั้นเราต้องตายแน่ๆใครมันมาตีอะไรตุบตับตุบตับแถวนี้วะเสียงอะไรวะ
TNT
แกะกินหญ้าเหรอ
เฮ้ยมาที่เดิมก่อน
อะไรไม่ใช่เรามาหาแอปเปิลกันต่อดีกว่าเพราะเราหิวมากเอ้ยอะไรอะไร
เดี๋ยวผมจะล่อ What the fuck คือแบบไปโดนนิดเดียวเองทุกคน
โอ้ แล้วต้นไม้ระเบิดได้ไงเนี่ยโอ้ดีนะเราวิ่งออกมาจากตรงนั้นก่อนไม่งั้นเราตายแน่ๆแย่แล้วเอาไงดีไม่มีที่ไปแล้วอะแอปเปิลแอปเปิลไปที่ไหนกันต่อดีอะหนีดีกว่า <laughs> ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วหาที่อื่นกันดีกว่าเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
เอาอยู่เฉย <laughs>
อะไรอีกแล้ววะ
มีอะไรให้แกล้งบ้าง
เพิ่งเริ่มเองนะเฮ้ย
มีอะไรให้แกล้งบ้างนะ
กินไปไหมอะ
ทุกคนคือพี่หาแบบอุปกรณ์แกล้งไม่ค่อยเจอครับ
หรือว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดเวอร์ชันใหม่อะที่แบบหายตัวได้นี่หรอ
เอาอะไรดีเอาอะไรมาแกล้งดี
ล่องหนเนี่ยงงนะมีสัตว์ประหลาดคุณเทเวอร์ตัวไหนที่มันล่องหนไหมอะก็ไม่เห็นมีนะ
มีเฮ้ยอาจจะมีแบบมนุษย์ต้องหนก็ได้นะครับ สัปดาห์ของคุณเทเวอร์
ตอนนี้เราเจอแค่หนอนใต้สะพานโอ้ยมีศูนย์ SCP 2ที่ด้วย
มีอะไรให้แกล้งไหมนะ
หิวอ่ะหิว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 
ถ้าคนมีมดแกล้งมดช่วยเจ๋งๆก็อย่าลืมส่งมาให้พี่ได้นะทุกคนนะ
เฮ้ยน้องกบ อ้าว น้องกบกินได้ไหม
จะกินมดโอ้โหดร้ายวะ
อุ้ยทุกคนน้องน่ารักอ่ะ
ไอ้กบ ไม่ใช่วะ
เดี๋ยวเราไปหาเอ้ยกบตีแล้วเหรอบ้าบอโอ้ยอะไรจะไปหาแอปเปิ้ลใครตีอะไรยังไงเนี่ยโอ้
กบกัด เราจะจุดระเบิดนะครับ
เจ้าตัวเงินตัวทองช่วยเราด้วย
ตัว <laughs> เจ้าตัว
ก็ไม่เห็นมีใครสัตว์ประหลาดก็ไม่มีมีแค่หมีอะหมีกริซลี่
ขออภัยในคำหยาบนะครับ เอ้ยหมียืน
กับหมีควาย เรามาหาแอปเปิลกันต่อดีกว่าเพราะเรายังไม่อิ่มเลยเสียงอะไรโอ๊ยโอ๊ยอุ้ย เกือบตาย
<laughs> เออเฮ้ยหมียืนหมียืน
เกือบตายหรือว่ามีคนแกล้งวะทุกคน
ทุกคนเคยแบบว่า TNT หล่นใส่หัวปะเคยเห็นไหมทุกคน
แต่ว่ามันกดแท็บแล้วมันไม่ขึ้นนะดิถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวมันจะถ่ายให้ดูนะ
โอ้โหหวานค้าง
ก็เนี่ยทุกคนมันไม่มีใครเลยมันไม่มีใคร
โอ้ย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 ค้าง อ่ะ
จะทำไงเนี่ยโอ้ยไม่มีที่ไปแล้วด้วยอาหารก็ไม่มีโอ้โหอาหารลดไป5
วิ่งไปไหนวะเนี่ย
ขีดแล้วอ่ะคืออีกสักพักก็คือเราตายเนี่ยมันเราจะพยายามเดินนะเราจะไม่วิ่ง
เราแอปเปิลมาล่อไหมทุกคน เออเอาแอปเปิลมาล่อ เอาแอปเปิลมาล่อหวานนะครับ
โอ้แล้วมันเป็นคนที่แบบติดวิ่งแล้วต้องกระโดดด้วยสิทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเรา จะสร้างบ้านไว้หลังหนึ่งดีกว่าบ้าน
แล้วต้อง slow ใช้ชีวิตแบบ
แล้วก็วางเขาเรียกว่ากล่องระเบิดนะครับกล่อง
slow ค่อยๆเดินไม่งั้นตายเห็นไหมทุกคนขีดที่6มันกำลังจะหมดแล้ว
นี่เดี๋ยวทำ
เพราะงั้นเราต้องเดินช้าๆอยากเจอสัตว์ประหลาดคุณเทเวอร์อะคือเจอแค่แบบหนอนใต้สะพานตัวเดียวเองเฮ้ยอะไรอะเอาไม้ต่อเองเหรอ
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
เอาเฮ้ยเฮ้ยเราไปที่อื่นกันก่อนดีกว่า
เออ
อะไรคือไม้ต่อเองอะ ฮึบ
ไม้ต่อเอง
โอเคเยี่ยมเอ๊ะตรงนั้นอะไรวะอ๋อวานนึกว่าเรือตกใจหมด
นี่ครับวางระเบิดนะครับ
ตรงนั้นคืออะไรอะ
พี่หวานคงจะไม่รู้หรอกว่าคืออะไร
ไม้เหรอ โอ้แล้วเราโอ้โหทุกคนลดไป6 ขีดแล้วเหลืออีก4 ขีดเองตายแน่ๆเดี๋ยวมาหาแอปเปิลก่อนดีกว่า แอปเปิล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 อุ้ยตายแน่ๆคือเดินเฉยๆยังแบบยังจะไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย
นี่
ขอแอปเปิลนะคะคุณตำรวจ ไม่มีอุ้ย
ด้านหลังโดนกันแล้ว
เฮ้ยจะตายแล้วอุ้ยแอปเปิลแอปเปิลอุ้ยแอปเปิลอุ้ยแอปเปิลเป็นทางเลยเดี๋ยวขอกินก่อนเอ้าไม่มีอะไร อะไรอ่ะเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา อ้าว
เฮ้ยเดือน 17
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดือน17มาได้ไงปิดก่อน
เกิดอะไรขึ้นวะไอ้ยตรงนี้มันต้องเป็นบ้านอะไรแน่เลยอ่ะคือเราจำได้แล้วเมื่อกี้ทำไมอยู่อยู่TNT มันขึ้นมาวะเหมือนตอนแรกเลยอะ
เราปรับเป็นตอนกลางคืนนะทุกคน
แล้ววันนี้มันจะลงไปไงวะเนี่ยทุบไม้ไหม
จึ๊บ ทุกคนไม่จะแปลงร่างทุกคน 3 2 1ปุ๊บ
ไม้ เดี๋ยวเราค่อยปีนขึ้นไป มาน่าจะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสัตว์ประหลาดคุณเทเวอร์เหรอ
ฉัน สบายคุณเทเวอร์กันเหรอ
เอ้ยใช่ใช่ใช่โอ้ยเสียงผี นี่มัน D17 ใช่ไหมโอ้ยมีว่าโอ้ยมันร้อง มันร้องเหมือนแมวโพงอ่ะทุกคนแมว
แมวโฮงคืออะไรทุกคน
แมวอะไรวะเหมือนแมวโพงอ่ะ
แมวมันคืออะไรอ่ะแมวโฮงแมวโพง
ไปไหนแล้ว ตัวดำๆอ่ะเมื่อกี้เฮ้ยอุ้ยอยู่ใต้ตีนมันเลยอุ้ยอุ้ยจะ
หนีตาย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 
เฮ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเนี่ยเห็นบ้านเห็นบ้านเห็นบ้านเมื่อกี้เห็นบ้าน
อยู่ไหนอ๋อมันอยู่นั่นเองทุกคนเราจะทับมองเขานะครับ
เราต้องหาที่หลบภัยก่อนหาที่หลบภัยใช่ใช่
อ๋อเขาหาที่หลบภัยอยู่ทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเราส่งของขวัญดีกว่าเราส่งของขวัญไป
เราจะขึ้นโอ๊ย มันขึ้นยากขึ้นเย็นขนาดนี้นะ
ของขวัญนะครับก็คือลูกของพวกเรานะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบ ฮึบ
นี่ของขวัญ
เราต้องกะจังหวะดีๆเปล่า ฮึบ
ปืนโอเค
นี่ โอ้ยเดี๋ยว
นี่ครับของขวัญ ส่งของขวัญไปแล้วครับ
เรียบร้อยอุ้ยเสียงอะไรอะเสียงระเบิดนี่ ข้างบนนี่
ผมว่าของขวัญนี่มันแบบน้อยเกินไปอ่ะเราต้องใช้แบบของขวัญขั้นสุดยอดอ่ะนี่เป็นของขวัญแจ็คพอตนะครับผมมอบให้คุณเลยครับ
ตุมตามตุมตามมากเลยอะ เสียงน่ากลัวมากเลยอะ
คุณน้ำหวาน
อุ้ยโอ้โห
<laughs>
โอ้โหหายไปครึ่งบ้าน
เดี๋ยวผมจะเสกหนอนใต้สะพานนะครับให้มันออกมาจากบ้านไม่ได้ทุกคน
อุ้ยเป็นฝีมือได้17 แน่เลย
เราจะออกให้
โอ้แล้วอู้อะไรมันออกไข่เป็น
นี่
หนอนใต้สะพานเหรอ
หวานออกมาไม่ได้แน่นอน
เออว่ะเขาบอก D17 เป็นอะไรวะเป็นแม่ของหนอนใต้สะพานเหรอ
อ อกมาคือตายทุกคนออกมาคือโดนกัดแน่
แย่แล้วอุ้ยทุกคนมันอยู่ตรงนี้
ออกมาโดนกัดแน่
โอ้โหโคตรเยอะทุกคนดูดิโอ้แล้วบ้านหายไปครึ่งบ้านเอาไงดีวะหนีสิคะรออะไรซะหน่อหน่ออะไรแล้วหนีสิคะอุ้ยเสียงระเบิดตู้ไม่รู้หรอกนะว่าเราหนีออกมาแล้ว
ออกมาโดนกัดแน่ โอ้ย หายไปไหน หายไปไหน
โอ้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนแล้วเพิ่ง
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
มีบ้านเอง
เฮ้ย หนีไปไหนแล้ว
แบบว่าจะไปกินอันนั้นอ่ะจะไปกินเค้กแล้วก็จะหนีโอ้โหแม่เจ้าอะไรวะเนี่ย
โอ้หนีไปโคตรเร็วเลยทุกคน
แล้วทำไม D17 นี้มันต้องจองล้างจองผลาญเราด้วยวะคือเราไปทำอะไรให้มันวะ
ตอนนี้คือผมหาพี่หวานไม่เจอ
ไม่ทำอะไรให้มันเลยมีแต่มันน่ะร้องเงี้ยวเงี้ยวเป็นแมวโพงใส่เรา
เราหายตัวก่อนนะครับเราจะไปหาพี่หวานแบบรวดเร็วนะครับ
เฮ้ย มัน
ด้วยคำสั่ง TP
โอเคเยี่ยม ตามมาตรงนี้ นี่
เอาค้างครับไปไกลซอมบี้
เยี่ยมโอ้ทำไมหิวบ่อยจังอ่ะ
คิดว่าหนีฉันพ้นเหรอ
ทำไมตานี้หิวบ่อยจัง
เธอคิดว่าเธอหนีฉันพ้นเหรอ
ขีดลง3 อันแล้วเนี่ย
เราให้หัวใจไหมหัวใจให้หวาน
อาหารก็ไม่มีเลยเราต้องรอเช้าอย่างเดียวทุกคนเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้หัวใจเหรอเอ้ยหัวใจมาได้ไงอุ้ยเรากินไม่ได้หัวใจกินไม่ได้ตีตัวเรามาแล้วมาตีตัวเรามาโอ้เรามีซอมบี้ถือปืนอยู่ตรงนั้นโอ้โอ้ god โอ้อย่า
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ยิงคอยอย่ายิงคอยอย่ายิงคอยโอ้อย่ายิงคอย
โอ้โอ้ ค้าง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 ไปแล้วค้างไปแล้ว
คอยหนีก่อน โอ้แล้วมีซอมบี้ตรงนั้นโอ้จะบอกว่า2 ตัววัดซ่าน
โอ้เซิร์ฟค่อนข้าง lag เซิร์ฟค่อนข้าง lag ทุกคนตอนนี้เซิร์ฟค่อนข้าง lag
อุ้ยอะไรนั่นตรงนี้อะไรอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยนั่นเรือเหรอ
เอาเอาเอา เฮ้ย
เฮ้ยไปตรงนั้นกันดีกว่าโอ้แต่เราจะโดนวานพิชฆาตฆ่าตายไหมเนี่ยหรือว่าเน็ตมันจะหลุดโอ้ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เอาหนีลงน้ำมันทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ทุกคนที่ไงกับการแปลงร่างกลางน้ำ
โอเคเยี่ยมไม่มีโอ้โหกำลังจะพูดไม่มีอะไรตามเรามาเออ
เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ต้องเป็นฐานทัพของพวกทหารแน่เลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วอุ้ยได้สังเกตอยู่ตรงนี้ทุกคน
ผมว่าเขาต้องโดนแบบว่า
อุ้ยเราปีนไม่ได้อะเพราะมันสูงเกินอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์ยิงไงทุกคนพี่ว่าพี่ ผมว่าพี่น้ำหวานน่าจะโดนแบบเฮลิคอปเตอร์ยิงนะ
โอ้โหแล้ววานเพชฌฆาตก็เยอะด้วยโอ้โหไม่ใช่น้อยๆแล้วมันจะฆ่าเราตายไหมเนี่ย
วางไม่ขั้นโอ้โหมันไม่ขั้น เสียงมันโลมาเลยโห
อะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะเอ้ยซอมบี้เหรอ
เสียงดังไงทุกคนเดี๋ยวจะทำลาย
ทหารมันจะฆ่าเรา
ผมจะทำลายเครื่องบินเอง
ซวยอ่ะโอ้โหนึกว่าจะฝ่ายดีอุตส่าห์จะแบบมาขอความช่วยเหลือมันจะฆ่าเราทุกคนไม่งั้นมันจะโดดลงมาแล้วถือปืนมาทำแป๊ะอะไรล่ะ
ทหารทำร้ายประชาชนอย่างนั้นเหรอ ทหารทำร้ายประชาชน
โอ้เฮ้ยเสียงระเบิดเหรอ
โอ้ เสียงโอ้เครื่องบินน่ารำคาญมากพี่ขอทำลายเครื่องบินก่อน
โอ้ยนั่นมันเสียงบาซูก้าอีกใช่ไหม
นี้ ทำลายเครื่องบินทำลายเครื่องบิน
เอ้ยทำไมมันมาจาก DAY17 อ่ะ
ทำลายเครื่องบิน
วันนึกว่ามันมาจากไอ้ตัวนั้นสิอ้า มาซูก้า
เฮ้ยฉลามฉลามเอ้ยอย่ามาแย่งเหยื่อของฉันนี่มันเหยื่อของฉัน
อุ้ยนั่นอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยฉลามฉลามเอาตายเลย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
พี่ยังหนผมหมดผมจะต้อง
คุณจองล้างจองเวรจองผ่านอะไรเราก็นักกันหนาทุกคน
เราปรับไปตอนเช้าดีกว่านะปรับไปตอนเช้า
นั่นแหละ เออไม่มีที่ให้หนีแล้วค่ะเอ้ยเช้าแล้ว
ชึบนี่ปรับเป็นตอนเช้า
เอ้ยโอ้ยโอ้ย skeleton ถือปืนมาได้ไง
เอ้ย monster เยอะปิด monster ก่อนโอเค
โอ้
เราจะแบบว่า
โอ้ no
เดินตามพี่น้ำหวาน
โอ้ no โอ้ no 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 no
เราลอง game mode 0ดีไหมมันจะเห็นไหมมันไม่เห็นโอเคเขาไม่เห็นเรานะครับ
ฮึบ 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 ฮึบก่อนฮึบ
มีคำสั่งอะไรบ้างนะ
ทำไมรู้สึกว่าวิ่งช้าหรือคิดไปเองเออน่าจะคิดไปเองแหละ
มีทุกคนพี่กำลังไล่ตามพี่น้ำหวานนะตอนนี้เดี๋ยวพี่จะแบบแอบตีนะครับ
เพราะหลอดอาหารเราจะเต็ม มา หวังว่ามันจะไม่ตามเรามาเลยนะเพราะว่ามันเป็นตอนเช้าคือหวานเห็นมันออกมาตอนกลางคืนไง
เดี๋ยว พี่จะแอบตีนะครับ แอบตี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 
อุ้ยอุ้ยใครตีเดี๋ยวอย่า
แอบตีแอบตีแอบตี
ฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า
หวานไม่รู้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 เดี๋ยวนะชิบหายทุกคนผมกด
ไป อ่ะ ฮะ การ
ไม่มีอะไรที่รักคือเขากดผิดอ่ะเขากดเคลียร์เอฟเฟก
การอะไรเคลียร์ฟิกอะไรเขา
ไอเนี้ยมันมีให้กดเคลียร์
เปิดเซิร์ฟเล่นคนเดียวเข้ามาได้ไงเนี่ย
มันมีให้กดเคลียร์เอฟเฟกอยู่ก็ไม่รู้
เคลียร์ฟิกอะไร
คือเขาแกล้งแกงไงล่ะตายซะ
เอ้ยแล้วเขาเปิดเซิร์ฟเล่นคนเดียวเข้ามาได้ไง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
อีกแล้ว
subscribe ให้กับพี่แล้วก็พี่น้ำหวานสุดเซ็กซี่สุดน่ารักแล้วก็สุดสวยด้วยนะทุกคนนะครับก็
ไม่เล่นด้วยแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากพี่เก้นตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็มีนกน้อยด้วยนะทุกคนนะก็
เจอกันคลิปหน้า
see you again บ๊ายบาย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 ายบ๊ายบาย